กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็เข้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ channel สังกะรีไบเกอร์ครับ มื้อนี้ผมก็สิมาทำการรีวิวรถเจ้าของนะครับก็คือเจ้า Honda CBR 500R 2019 นะครับก็ซึ่งเป็นถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทางค่าย Honda นะครับสำหรับซีรีส์นี้บ่แม่นซีรีส์สำหรับคลาสนี้นะครับ นะครับมันก็เป็น ตัวใหม่ถือว่าเป็นตัวใหม่อยู่นะครับถึงแม้ 2020 นะครับ แล้วก็ช่างนะครับเพราะว่า 2020 ก็ยังบ่ทันมี ตัวใหม่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัว 2019 ก็ยังเป็นตัวใหม่ล่าสุดอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับใช้รหัสว่า All New นะครับ All New ก็คือซับไอ้เขาปรับโฉมใหม่เบิดคันนะครับก็คือ จักปรับหยังแหน่บุก็บ่รู้คือกันครับผม <laughs> ผมก็บ่ได้ไปลงรายละเอียดละเอียดว่าซั้นลงรายละเอียดคักปานนั้นนะครับแต่ก็รู้ว่ามันโฉมมันหน้าตาไอ้รูปลักษณ์มันก็เปลี่ยนไปหลายอยู่ นะครับทั้งลวดลายอิหยังก็เปลี่ยนไปหลายโอเคครับมื้อนี้ผมก็สิมารีวิวรถเจ้าของนี่ล่ะนะครับ ว่าได้เฮ็ดไปอิหยังไปแหน่แล้วนะครับก็ เอิ้นว่ารีวิวนะครับบ่แม่น อิหยังดอกบ่แม่นรีวิวรถใหม่ดอกรีวิวในแบบฉบับของเจ้าของนะครับรีวิวการใช้งานรีวิวการตกแต่งไปนะครับเป็นจั่งใดนะครับผู้ใดอยากรู้ข้อมูลนะครับข้อมูล เกี่ยวกับตัวรถนะครับว่าสเปกมันเป็นจั่งใดนี่ก็ขอให้พี่น้องได้เข้าไปหาเองนะครับเข้าไปหาเองเด้อนะครับใน Google พิมพ์เข้าไปก็มีข้อมูลขึ้น ชัดเจนนะครับ ก็ เอาจั่งซี้นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่าสเปก CBR 500R All New ก็ได้พิมพ์ All New All New CBR 500R 2019 ก็ได้พิมพ์เข้าไปเลยครับพี่น้องก็สิพบกับสเปกนะครับข้อมูลทั้งเบิดนะครับเกี่ยวกับ ระบบของมันนะครับแต่มื้อนี้ผมสิมา เว้าข้างนอกนะครับโดยรวมนะครับสมรรถนะเป็นจั่งใดการขับขี่การใช้งานเป็นจั่งใดกินน้ำมันบ่นะครับ มันก็ต้องกินธรรมดาครับน้ำมันนี่แต่ว่าสิกินน้อยกินหลายอันนี้ก็ค่อยมาว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเป็นจั่งใดนะครับ แต่งไปแล้วอิหยังแหน่ ไปเบิ่งกันเลยครับ มื้อนี้สถานที่รีวิวของเราก็คือปั๊มปตท.นะครับ นี่แหละนะครับเป็นรถของผมเองนะครับเดี๋ยวให้เบิ่ง รอบๆรถก่อนนะครับว่า เป็นจั่งใดนะ เบิ่งรอบๆกันก่อนพี่น้องครับ โอเคเบิ่งรอบๆครับ นั่นล่ะ โอเคครับ นี่ก็เป็นรอบๆของรถนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเจาะรายละเอียดนะครับ เจาะแบบจั่งใดล่ะ ว่าเอ้ยรถผมเฮ็ดหยังไปแหน่นะครับ บ่แม่นว่าเจาะเรื่องนั้นล่ะอันนั้นก็ไปหาเอาซับสเปกรถบ่อึดดอกใน Google นั่นน่ะนะครับก็ไปหาลองเบิ่งหาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมา เว้าโดยรวมว่าไอ้รถผมนี่ ซื้อมาจักบาทดาวน์มาจักบาทผ่อนจักบาท กินน้ำมันบ่เปลืองน้ำมันบ่ การขับขี่เป็นจั่งใดขี่ดีบ่นะครับ มื้อนี้ก็สิมา เว้าให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ อันนี้นี่ครับผมเริ่มเลยนะ คันนี้ก็เป็น Honda CBR All New Honda CBR 500R 2019 นะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาเต็มมันนะครับราคาอยู่ศูนย์เลยก็ 217,000 บาทครับ นะครับ 217,000 นะครับผมวางดาวไป 21,700 นะครับ วางดาวไป 21,700 ผ่อน 5 ปีครับ5 ปี 60 งวด ตกงวดละ 4,245 บาทนะครับ ก็ถือว่า ราคาก็ยังแบบบ่สูงปานใดนะครับ หลายคนก็บอกผมว่ามึงคือบ่เอา CBR 650R ว่าซั้น มึงคือบ่ขี่รถเก๋งมึงคือบ่ซื้อรถเก๋งว่าซั้นนะครับ ผมสิบอกนะครับว่าเป็นหยังผมจั่งบ่เอา650ครับเรื่องแรกครับเงินผมบ่พอครับผมครับ ตามนั้นครับ <laughs> เงินผมบ่พอครับผมเงินดาวน์ผมบ่พอนะครับก็คือดาวน์650นะครับพี่น้องอาจจะว่าเอ้ย65เอ้ย500แล้วคือบ่เอา650โลดว่าซั้นนะครับ มันก็ อยากได้อยู่นะครับแต่ว่าที่บ่เอาก็ญ้อนว่าหนึ่งก็เงินบ่พอครับผมเพราะว่า650มันเท่าใด300,000เท่าใด350,000บ่ นั่นล่ะนะครับราคาก็ สูงนะครับสูงแพงกว่าคันนี้แบบแสนนะครับเป็นแสนเลยนะครับบ่แม่นแพงกว่ากัน100 200นะครับผมมันก็เลยแบบว่า เราก็บ่ไหวนะครับ เงินดาวน์ก็สิบ่แม่น 21,700 เดะนะครับมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าตัวนะครับอาจสิดาวน์50,000 60,000จั่งซี้นะ ซึ่งเราก็บ่ไหวดอกนะครับอีกอย่างเอามาก็บ่แม่นว่าค่างวดสิถูกนะครับค่างวดมันก็ต้องสูงขึ้นไปนะครับตามราคาของรถนะครับ โอเคนั่นก็เป็นเหตุผลเป็นหยังผมคือบ่เอา650นะครับ ส่วนเป็นหยังคือบ่เอารถเก๋งนะครับผมมองว่า ตอนนี้นะครับสถานะหรือว่า ความพร้อมต่างๆนะครับผมก็ยังบ่พร้อมที่สิเอา650เอ๊ยบ่แม่นบ่พร้อมที่สิเอารถเก๋งหรือว่ารถกระบะรถ4ประตูเอ๊ย4ล้อนะครับ ยังบ่พร้อมนะครับผมก็เลย เอามอไซค์นี่ล่ะนะครับเอามอไซค์รุ่นใดล่ะมันจั่งสิตอบโจทย์ มันจั่งสิอันนี้ เหมาะนะครับคันสิเอารถน้อยนะครับก็เล่นมาแล้วนะครับก็ขี่มาแล้วเคยมีมาแล้วรถน้อยมันก็ บ่พอครับผมบอกตรงๆเลยว่าผมบ่พอนะครับ ก็บ่พอเนื่องจากว่าหนึ่งก็สมรรถนะนะครับ การเดินทางหยังมันก็สิลำบากนะครับรถน้อยเพราะว่า ด้วยขนาดซีซีมันน้อยด้วย สมรรถนะมันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็โอ้หลายสิ่งหลายอย่างครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องเอา500นะครับ เอ้า แล้ว500เป็นหยังคือจั่งเอา500เป็นหยังคือบ่ เอาพู้น Ninja 400เป็นหยังคือบ่เอาพู้นอิหยังอะ หลายค่าย Yamaha R3 ไปจั่งซั้นคือบ่เอา ผมก็เลยว่า ผมก็บ่แม่นคนที่ขับรถซิ่งนะครับ อาจสิ Ninja 300 บ่แม่น Ninja 400 หรือว่า R3 อาจสิได้ความแรงนะครับ ได้ความสวยงามในรูปแบบของเขานั่นล่ะนะครับ ซึ่งผมก็จั่งใดอยู่นะครับ ก็เลยตามใจเจ้าของว่าเจ้าของมัก CBR500 นะครับ รูปทรงด้วยรูปทรงที่มันดูดีมีสไตล์นะครับ รูปหล่อว่าเถาะ อู้ย ได้เว้านะครับ มันก็มักว่าเถาะ มักแรงนะ มักหลายคักว่าซั้น ก็เลยจัดแม่มันโลดนะครับ ก็เลยได้ออกมานะครับ นั่นล่ะ นั่นคือ อิหยังเกาะ เขาเอิ้นหยัง ก่อนที่สิมีนะครับคันนี้มานะครับ พอได้มาแล้วนะครับ การขับขี่ฟีลลิ่งบอกได้เลยว่าตัวรถบ่ได้เบานะครับ ขณะเข็นเดะนะครับ น้ำหนักตัวรถโดยรวมนะครับบ่รวมของเหลวอยู่ที่196กิโลนะครับ รวมของเหลวไปแล้วมันก็สิอาจสิฮอดเกือบ200พู้นล่ะนะครับก็นั่นล่ะนะครับ น้ำหนักตัวรถก็ถือว่าหนักอยู่เดะนะครับ เพราะว่า CBR 1000นี่หนักอยู่แค่เท่าใดวะ เอ้ย อันนี้มัน97 CBR 1000หนัก196นะครับ หนักกว่า CBR 1000ร้อยไอ้โลหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าหนักอยู่เข็นยากนะครับ สิมาขึ้นคร่อมแล้วเอาตีนดันถอยหลังนี่ฝันเอาโลดครับพี่น้อง <laughs> ได้สามก้าวเท่านั้นล่ะขาลอยเลยล่ะครับ มันหนักนะครับด้วยน้ำหนักตัวรถที่มันค่อนข้างที่สิหนักนะครับ มันก็เลยแบบว่าหนักนั่นล่ะครับ แต่ที่ผมประหลาดใจผมขอนั่งก่อนครับ ผมเริ่มสิเมื่อยแล้วยืนโดนนะครับสำหรับอิหยังเกาะสิ่งแรกนะครับที่ผู้เฮ็ดให้ผมแปลกใจก็คือว่า พอได้ขึ้นคร่อมแล้วนะครับ มันรู้สึกว่า โอ้ย แม่นมันคือเข้ากับร่องดากกูแท้วะ มันคือจั่งแบบ โอ้ มันคือแมตช์แท้วะ ประมาณนี้นะ ท่านั่งด้วยท่านั่งที่มันสำบาย มันเป็น sport touring นะครับ มันก็สินั่งค่อนข้างที่สำบายนะครับบ่ถึงกับหมอบหลายแล้วก็บ่ถึงกับนั่งตรงนะครับ มันก็สิแบบกลางๆกึ่งๆนะครับ มันก็รู้สึกเลยว่าสำบายนะครับ แล้วบัดนี้พอแต่สตาร์ตนะครับ แล้วก็ขี่ออกไปนะครับ ความรู้สึกก็คือเหมือนรถว่ามันเบามากเลยนะครับ เบามากเบาด้วยน่าสิแม่นแรง torque นะครับ แรง torque ด้วยเครื่อง CC มันสูงแล้วก็มีสองสูบนะครับ มันก็เฮ็ดให้ torque ค่อนข้างที่สิสูง ปึ๊บปั๊บได้นะครับ ค่อนข้างที่สิดีนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ารถ เฮ้ย รถคือเบาแท้วะ ประมาณนั้นนะครับ พอรู้สึกว่ารถเบาแล้วนะครับ ฟีลลิ่งความมั่นใจอิหยังมันก็มาเดะนะครับ ก็ลองแล่นวนอยู่ในร้านนะครับ หมุนไปวนมานะครับ ก็รู้สึกว่า เออว่ะ รถแม่งมันเข้ามือดีนะครับ มัน control ได้ง่ายนะครับ ก็เลย เอ้า มักหลายกว่าเก่านะครับ บัดนี้ เว้าเรื่องการขับขี่ feeling แรกนะครับนั่นก็คือประทับใจแรงนะครับ พอแต่เอาออกมาแล้วนะครับมาแล่นบนท้องถนนจริงๆนะครับ ความรู้สึกก็คือแบบว่า ดีกว่าเก่านะครับรู้สึกดีกว่าเก่านะครับ เพราะว่าถนนในเมืองเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามัน ซอกแซกหลายนะครับไฟดงไฟแดงก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นการออกตัวอิหยังนี่ก็บ่เป็นสองรองไผครับสำหรับ 500R นะครับ อันนั้นก็คือเรื่องสมรรถนะนะครับ ผมว่ามันเฮ็ดได้เยี่ยมเลยนะครับยางนี่บอกตรงๆเลยว่า ก็ยังบ่ดีนะครับก็ยังบ่ดี เอาให้จัก10ดาวนี่ผมให้จัก7ดาวนะครับก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแล่นทางตรงแล่นในเมืองแล่นหยังนี่ก็ ไปได้มาได้นะครับ ใช้งานได้ว่าเถาะแต่ถ้าสิให้ไปเทโค้งสาดโค้งอิหยังเนี่ยผมแนะนำให้ หายางดีๆจักหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ให้มาในระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเค นะครับแต่ว่าคันสิไปสาดโค้งอิหยัง ลงสนงสนามก็ต้องเปลี่ยนล่ะครับผมก็แล้วแต่พี่น้องสิมักยางแบบใดนะครับ แต่คันผู้สนับสนุนใจดีสนใจสิแบบ ให้สปอนเซอร์ยางผมก็ ยินดีครับผม จัดมาเลยครับผม <laughs> นะครับ นั่นก็เป็นสมรรถนะนะครับเรื่องยางนะครับ ส่วนระบงบหยังก็บ่มีปัญหาครับถือว่าเฮ็ดออกมาได้เยี่ยมนะครับ แต่นะครับถ้าผู้ใดมักความแรงนี่500อาจสิบ่ตอบโจทย์นะครับเอ๊ยบ่แม่นความแรงความเร็วครับผม ความแรงนี่ได้อยู่นะครับผมให้ 99.99%ไปเลยครับผมความแรงในรอบต้นกลางนะครับส่วนรอบปลายรอบไหลนี่รอบความเร็วสูงๆนี่ ผมว่ายังเป็นรองนะครับยังเป็นรองค่ายอื่นอยู่นะครับโดย ที่เห็นชัดที่ได้ลองซัดกันมาก็กับ Ninja 400นะครับ Ninja 400ซัดมันแล่นไปฮอดเท่าใดวะ180 190นะครับผม175นี่ไฟกระพริบแล้วนะครับ ก็อาจสิอัดได้อยู่จัก180กว่านะครับแต่ว่าผมยกก่อนนะครับเพราะว่าทางมันเบิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองอยู่นะครับสำหรับค่ายอื่นนะครับ แต่ ถ้าเราบ่มักความเร็วนะครับโดยเฉพาะผมบ่มักความเร็วครับผมก็บ่ได้มีปัญหากับความเร็วนะครับ แต่ถ้าอยากเร็วก็สามารถไปปลดรอบปลดหยังปลดกล่องหยังก็เฮ็ดไปนะครับไล่สตงสเตอร์ก็เฮ็ดไปนะครับแต่ผมบ่เอาครับผมเอาแค่นี้ผมพอแค่นี้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นเรื่องระบบเป็นเรื่อง ความแรงความเร็วนะครับก็จบไป มาเบิ่ง เรื่องหยังดี สำหรับไฟเบิ่งไฟเบิ่งระบบไฟกันนะครับ เปิดไฟเปิดเบิ่งหน้าปัดเรือนไมล์เลยครับ ปั๊บ พู้นน่ะ นะครับ มีบอกอันนี้เป็นบอกเกียร์ครับผมเกียร์1เกียร์2เกียร์3ฮอดเกียร์6พู้นล่ะ บอกเกียร์อันนี้ข้างๆนี่ก็สิเป็นรอบนะครับรอบเครื่องนะครับ สุดอยู่ที่ 10,000 รอบนะครับ10,000 13,000บ่ประมาณนั้น อันนี้เป็นน้ำมันครับผมระดับน้ำมันนะครับผมก็ซัดมาเต็มถังหม้อกอกเลยครับ โดนๆได้เติมเทื่อหนึ่งเต็มถังอันนี้นี่เป็น อัตราสิ้นเปลืองเดี๋ยว อันนี้ผมตั้งเป็นออโต้ไว้นะครับ โหมดนี้เป็นโหมดออโต้ อันนี้เป็นโดยรวมครับผม 3.3 ลิตรต่อ100 กิโลเมตร นะครับ ตามนั้นล่ะ 3.8 อิหยังล่ะลิตร นี่ อิหยัง52 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คือแบบ ระยะทางบ่แม่น อันที่เราขี่ยืนพื้นนะครับหลักๆเราขี่ประมาณนี้แล่นในเมืองเนาะก็บ่แล่นเร็ว อันนี้เป็นเวลาครับ เวลาที่เราสตาร์ทรถออกมานะครับคือ2นาที2นาที12วินาทีนะครับ ผมตั้งเป็นออโต้ไว้ อันนี้เป็นระยะทางครับ เป็นระยะทางที่แล่นมาทั้งเบิดตั้งแต่ออกรถนะครับ 12,235 กิโลเมตร จักเดือนวะ ประมาณ4เดือน5เดือนครับผมแล่นมานี่ อันนี้เป็นระดับความร้อนครับเกจความร้อน อันนี้ก็ไฟบอกเกียร์ว่างน้ำมันเครื่องABS นะครับประมาณนี้มาเบิ่งระบบไฟหน้าครับผม ไฟหน้าเป็น LED ทั้ง2ดวงนะครับติดทั้ง2ฝั่งนะครับ มีไฟหน้านะครับแล้วก็มีไฟ Daylight ว่าซั่น นะครับ ไฟหลังก็ เป็น LED เช่นกันครับ ไฟหลังก็เป็นไฟ LED เช่นกันครับผม ก็มีเอกลักษณ์นะครับคือเห็นดากปั๊บรู้เลยว่า CBR500 แน่นอนมาเบิ่งระบบไฟเลี้ยวครับระบบไฟเลี้ยวก็เป็น LED คือกันครับผม มา นี่ครับระบบไฟเลี้ยว ก็เป็นระบบ LED คือกันครับ มันก็บ่คือไผดอกครับ 500R นะครับ สิบอกว่ามันคือรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็บ่คือครับได้แค่คล้ายครับผมบ่คือเลย นะไฟเลี้ยวก็ไฟเลี้ยวหลังผมก็ อันนี้เฮ็ดท้ายสั้นเองครับสร้างขึ้นมาเองนะครับก็เลยได้ไฟเลี้ยวเดิมนี่แหละมาแปะไว้นะครับเดี๋ยวผมสิรีวิวต่อไปนะครับอ่ะปิดไฟก่อน เดี๋ยว สิได้ยู้กระตุก นะครับ อ่ะ ต่อไปเบิ่งหยังต่อ เบิ่งลวดลายแล้วกันนะครับผมลวดลายไล่มาแต่ชิวหน้าเลยก็ได้ชิวหน้าเป็นชิวเดิมครับผมหุ้มสติกเกอร์ ใส สีฟ้าเขียวสีหยังบุนี่จักแม่มันนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์ข้างหน้านี่ก็มี2หม้องนะครับอ่ะเอานี้ก่อน เขียนว่า CBR500R นะครับ หางตัว R หายครับผมน่าสิเช็ดแรงโพดนะครับเช็ดรถอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์รถบ้านเป็นกลุ่มของ กลุ่มรถบ้าน ของบุรีรัมย์นี่แหละนะครับ ไล่ลงมาจักหน่อยพ้อสีล้อนะครับสีล้อนี่ก็ทั้งหน้าหลังครับผม เป็นสีฟ้าครับเลือกสีผสมเองนะครับ ให้มันเข้ากับ นี่ลายสติกเกอร์ ส่วนลายสติกเกอร์นี่ให้เบิ่งไกลๆ ปั๊บ ลายสติกเกอร์นะครับหม้องนี้เป็นเส้นขีดๆนี่เห็นบ่ครับ ผมเป็นคนออกแบบเองนะครับเป็นเส้นขีดๆนี่ ออกแบบเองครับผม ส่วนโลโก้นี่ สติกเกอร์ตัวหนังสือ โลโก้ผู้สนับสนุนอิหยังนี่อันนี้สั่งเขาตัดนะครับ ก็ให้เขาวัดขนาดให้มันพอดีกับรถนะครับแล้วก็สั่งตัด มาติดเอาเองนะครับออกแบบเองติดเอง สั่งเฮ็ดเองนะครับ ก็แต่งตามใจบ่แต่งตามไผล่ะครับผม จบไปเรื่องลวดลายนะครับลืมบอกว่าสีเดิมมันเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งปึ้งนะครับนี่เป็นสีเดิมนะครับเป็นลายสติกเกอร์สีแดงนะครับ ดำแดงว่าเถาะนะครับล้อดำอันนี้ก็ ออกแบบใหม่เบิดเลยนะครับ เปลี่ยนสีล้อเปลี่ยนลายใหม่นะครับ เพื่อตอบสนองกิเลสของเจ้าของ <laughs> ความมักครับผมมักสีฟ้าก็เลย จัดโลดนะครับ เรื่องสติกเกอร์จบไปครับผมแล้วก็มาต่อกันที่โช้คหน้า โช้คหน้าผมโหลดลงครับบ่รู้ว่าโหลดลงหลายปานใดเพราะว่าผมเอาระยะยุบเอา cable tie รัดนะครับรัดเดี๋ยวให้เบิ่ง มืดแท้ล่ะ เปิดแฟลชจักหน่อย ปั๊บ โอเคนะครับ นี่ผมเอา cable tie รัดครับผมรัดไว้ เห็นบ่พี่น้อง นั่นล่ะ cable tie รัดไว้สองฝั่ง แล้วก็ปรับโช้คลงให้มันถึงให้ลงมาถึง cable tie ครับผม คือระยะยุบสูงสุดของมันนั่นเองนะครับ เพราะ นี่แหละนะครับผมก็เลยบ่รู้ว่า มันลงจักนิ้วจักเซน นะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งมั้งแม่นบ่นิ้วหนึ่งหรือ2นิ้ว นะครับก็ลงสองฝั่งเลยนะครับ ประมาณนั้น ก็ โช้คหน้านะครับเอาลงประมาณนั้นละนะครับ โดยรวมนะครับตัวรถบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังนะครับบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับภายในระบบเครื่องระบบ น้ำมันระบบอิหยังก็ช่างเราบ่ได้ยุ่งระบบฟงระบบไฟเราก็บ่ได้ยุ่งนะครับเราแต่งแต่ภายนอกแต่งแต่สวยงามซื่อครับ ขยับลงมาจักหน่อยหนึ่งนะครับผมมีสิ่งที่มาเพิ่มเติม คืออันนี้คือบังโคลนตัวในนะครับของล้อหลัง นะครับ เป็นงานแปลงครับผมงานแปลง นี่ใส่น็อตยึดเจาะแม่มันโลดนะครับบ่ได้คิดหยังหลาย บังโคลนตัวในนะครับเป็น บ่รู้ว่าเป็นของรุ่นใดปีใดนะครับรู้แต่ว่ามันเป็นของ CBR นี่ล่ะนะครับแต่มันน้อยน้อยแรงนะครับ วางปั๊บทาบกับล้อปุ๊บหนีบปั๊บเลยนะครับผมหนีบน้อยแรง จึงต้องผ่าครับผ่ากลาง โอ้ขี้ฝุ่นหลาย นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งรูปนะครับผมผ่ากลางแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ นะครับ ก็เลยได้รูปแบบนี้ไปเบิ่งฝั่งพุ่นครับ ฝั่งนี้ก็ นี่สร้างจุดยึดนะ ตรงนี้ลอยเลยครับลอยบ่มีจุดยึดแต่มันก็ถือว่าแข็งแรงอยู่ นี่นะครับ ถึงขั้นลงทุนเจาะ สวิงอาร์มเลยครับผมแล้วก็ยึดขึ้นมานี่ นะครับ มันก็เข้ารูปอยู่เนาะมาฮอดนี่ก็เบิ่งท่อต่อเลยครับ ท่อไอเสียนะครับ เป็นท่อ บ่รู้ว่าทรงอิหยังครับ คล้ายๆ Akrapovic แต่บ่แม่น Akrapovic ครับนี่เป็นท่อสนามนะครับ สร้างขึ้นเพื่อใช้ในสนามนะครับ แต่นะครับเอามาดัดแปลงให้มันเป็น ท่อ เสียงบ่ดังครับให้เป็นท่อเงียบ ซึ่งก็ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับเฮ็ดไส้ในใหม่แล้วก็ ยัดใยแก้วให้แน่นนะครับ เสียงก็สิดังกว่าท่อเดิมหน่อยหนึ่งครับผม ตอนเดินเบานี่ดังกว่าท่อเดิมหน่อยหนึ่งแต่ว่า ตอนเบิ้ลนี่ก็มีเสียงออกมาอยู่นะครับก็บ่ถือว่าเงียบ หลายนะครับ นั่นล่ะนี่ก็เป็นท่อครับ slip-on ครับผม slip-on ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดสีเหลืองมาเด้อครับผมมันเก่านะครับ นี่ก็เป็น slip-on นะครับ ต่อเนื่องครับเป็นท้ายสั้น นี่ท้ายสั้นตัวนี้ มันเป็นขาจับของ R15 ครับ เป็นขาจับของ R15 นะครับ มาสร้างจุดยึดให้มันใหม่นะครับ คือจุดนี้บ่ทันได้เฮ็ดสีเลยครับ เป็นเหล็กกล่องครับเหล็กกล่องก่อสร้างบ้านเรานี่แหละนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม น้อยๆนะครับ เอามาทาบ แล้วก็ตัดหน้าหลัง ตัดปั๊บปั๊บความยาวให้มันตรงกับ ไอ้ จุดยึดท้ายเดิมนะครับ เอาท้ายเดิม มาวัดใส่แล้วก็ตัด แล้วก็เจาะรูตามท้ายเดิมนะครับ แล้วก็ยึดเข้ากับตัวนี้นะตัวนี้เป็นแข็งโป๊กเลยครับบ่สามารถที่สิพับได้นะครับ แล้วก็มันสิมีรูให้ยึดอันนี้ยึดไอ้ไฟเลี้ยว นะครับให้เบิ่ง นี่ มันสิมีรูให้ยึดไฟเลี้ยวพอดีนะครับ ยึดไฟเลี้ยวอันนี้ยึดป้ายทะเบียน นี่ครับน็อต ยึดน็อตบ่ซ้ำกันซ้ำครับพี่น้อง <laughs> บ่มีปัญหาครับ ไอ้เดินสายไฟเข้าไปนี่ครับลอดเข้าไปข้างในนี่นะครับ ไปโผล่ขึ้น จุดไอ้รูสายไฟเดิมนะครับ นี่เป็นท้ายสั้นนะครับเฮ็ดเอง โอเคแข็งแรงมากครับ บ่มีการหักการหยังมักง่าย นะครับเอาละนะครับ ทั้งเบิดน่าสิเว้าไปเบิดแล้วนะครับ อิหยังต่อนะครับ น่าสิเบิดแล้วครับเล่าไปเบิดแล้วทุกอย่างทุกสิ่งนะครับก็สรุปเลยว่าผมประทับใจนะครับ แล้วก็รักเลยล่ะรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นลูกชายหล้าลูกชายสุดที่รักเลยนะครับสำหรับ CBR500R ตัวนี้นะครับ ก็ ถามว่าสิแต่งหยังต่อบ่นะครับก็คงจะ อาจจะมีแนวแต่งอยู่นะครับแต่ก็ ขอเก็บไว้ ก่อนนะครับว่าสิเฮ็ดหยังแหน่นะครับตอนนี้ก็ รู้สึกพอใจแล้วนะครับขี่ไปไสผู้ใดก็มองนะครับบ่รู้ว่าหลงเจ้าของบ่ <laughs> นะครับโอเคครับสำหรับ CBR500R ของผมก็ประมาณนี้ครับ ส่วนพี่น้องท่านใดนะครับสนใจแบบว่า อยากสิสอบถามว่าผมแต่งหม้องนี้เฮ็ดจั่งใดแต่งหม้องนั้นเฮ็ดจั่งใดนะครับใช้งบประมาณจักบาทนะครับ ก็ สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับลิงก์ Facebook ก็สิอยู่ใต้คลิปนะครับก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ ตลอดนะครับหรือว่าสิเม้นใต้คลิปก็ได้นะครับเม้นถามว่าเฮ็ดจั่งซั้นอันนั้นเฮ็ดจั่งใดอันนี้เฮ็ดจั่งใดก็สามารถถามได้ตลอด24ชั่วโมงครับแต่ว่าผมสิมาตอบตอนใดนั้นก็แล้วแต่ผมสิตื่น ยังไม่ได้นอนเลยนะครับก็ ถือว่า คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ เรียกได้ว่ารีวิวแบบฉบับเต็มนะครับในแบบรูปแบบของสังกะรีไบเกอร์นะครับ พี่น้อง ท่านใดก็ข้องใจสงสัยอันใดก็สามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นำแหน่นะครับสังกะรีไบเกอร์ก็ พยายามอยู่ครับพยายามเฮ็ดคลิปลงให้ได้ซุมื้อนะครับแต่ก็อาจสิเว้นแหน่บางมื้อนะครับมีภารกิจหยังหลายสิ่งหลายอย่างนะครับอาจสิบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยนำนะครับ โอเคครับสำหรับสังกะรีไบเกอร์มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วนะครับก็ มารีวิวรถเจ้าของนี่ล่ะฉบับเต็ม ก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเที่ยนะครับก็คันสิรอเวลานั้นเวลานี้ก็คงจะบ่มีนะครับก็เลยอาศัยว่ามื้อนี้ว่างก็เลยจัดเลยนะครับ โอเคครับ สังกะรีไบเกอร์มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนไปนอนก่อนสวัสดีครับ